せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่ 2ริมฝีปากที่ทาด้วยชาดแห้งผาก ในห้องไม่มีสิ่งใดนอกจากสุรามงคลที่ถูกเตรียมเอาไว้รอเจ้าบ่าวของนางกลับจากงานเลี้ยงฉลอง แต่ดูเหมือนงานเลี้ยงจะดำเนินต่อไปอีกยาวนาน ไม่อาจจะนับเวลาที่ผ่านไป เย่เยี่ยเสียงไม่กล้าขยับตัว นางนั่งหลังตรงอยู่บนเตียง รอคอยต่อไปด้วยความอดทน ตอนที่กำลังคิดอะไรเกี่ยวกับชีวิตในวันข้างหน้า เสียงหัวเราะและเสียงโวยวายก็ดังขึ้นด้านนอก ดูเหมือนแขกของเจ้าบ่าวกำลังมาส่งเขาเข้าห้องหอตามธรรมเนียม แผ่นหลังนางยืดตรงอีกครั้ง รอคอยให้ประตูเปิดออก ข้าไม่ให้ท่านไป ข้าไม่ให้ท่านเข้าไปข้างใน เสียงสตรีผู้หนึ่งโวยวายขึ้น จากน้ำเสียงคล้ายจะเป็นหญิงสาวแรกรุ่น จากนั้นตามด้วยเสียงของชายหนุ่มคนหนึ่ง เจ้าเลอะเลือนไปแล้วลี่ลี่ ปล่อยศิษย์พี่เดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นจะเสียฤกษ์ เสียงหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เจือด้วยเสียงสะอื้น เสียฤกษ์ก็ไม่ต้องเข้าหอ ไม่เห็นจะเป็นอะไร ส่งนางกลับไปที่แคว้นฉินสิ ส่งนางกลับไปเลย ประโยคหลังเบาลงเรื่อยๆ ดูเหมือนหญิงสาวผู้นั้นจะถูกลากตัวออกไปแล้ว ริมฝีปากที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมหน้าเผยรอยยิ้มที่ยากจะอ่านได้ สามีผู้นี้ท่าจะมีดีไม่น้อย แม้มองเห็นหน้าเขาไม่ชัดนัก ทว่าก็พอบอกได้ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เร ดูท่าว่าจะมีหญิงสาวที่อยากขึ้นมาเป็นภรรยาประมุขไม่น้อย กระนั้นก็ยังก่อให้เกิดความสงสัยว่าเหตุใดเขาถึงต้องการที่จะแต่งงานกับหญิงสาวจากตระกูลเย่ หลังจากที่เสียงนั้นเงียบไปแล้ว ประตูห้องก็เปิดออก คนที่ก้าวเข้ามามีฝีเท้าหนักแน่น นางมองเห็นเพียงเงาร่างสูงใหญ่เท่านั้น ภายในห้องค่อนข้างสลัว มีเพียงแสงจากโคมไฟด้านนอก และตะเกียงที่หัวเตียงเท่านั้น เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา หัวใจคนที่นั่งอยู่บนเตียงเต้นระทึก ไม่รู้พอเขามองเห็นหน้าเจ้าสาวแล้วจะเป็นอย่างไร ในเมื่อต่างคนต่างก็ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน อากาศภายในคล้ายจะร้อนขึ้น กลิ่นสุราอ่อนๆโชยไปทั่วห้อง ชายอาภรณ์สีแดงมาหยุดลงตรงหน้า หญิงสาวไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ยิ่งไม่กล้ากระทั่งจะหายใจ พวกเขาอยู่ตรงหน้าของกันและกัน ภายใต้ความเงียบ ในที่สุดชายคนนั้นก็เอื้อมมือไปหยิบไม้คันชั่งที่วางอยู่บนโต๊ะ สอดไม้เข้ามาด้านในเพียงเล็กน้อย ก่อนผ้าคลุมหน้าจะถูกเปิดขึ้นอย่างเชื่องช้า หลายลมหายใจต่อมา เย่เยี่ยเสียงก็เงยหน้าขึ้นมองชายที่กลายเป็นสามีของตัวเอง ชายหนุ่มอายุราว20ปลายๆหรือ30ต้นๆ รูปร่างสูงใหญ่ ผิวของเขาขาวมาก ดวงตาสีแดงยาวรี ใบหน้าละไม้คล้ายสตรีอยู่ถึง5ส่วนถึงกระนั้นหางตาและคิ้วที่ชี้ขึ้นเล็กน้อย ก็ส่อความเฉียบคมและเฉยชา ทำให้เขาดูสมกับเป็นชายชาตรี ผมยาวสีขาวทำให้เขาดูเหมือนปีศาจอย่างที่คนกล่าวขาน สามีภรรยาต่างจ้องมองกันและกัน คล้ายพวกเขาจะลืมหายใจนาน จนลืมสิ้นทุกสิ่ง สุดท้ายสิ่งที่ปลุกพวกเขาออกจากภวังค์ก็คือเสียงของไม้คันชั่งที่ตกลงบนพื้นคิ้วของเขาย่นเข้าหากัน ราชาปีศาจถอยหลังไป 2-3 ก้าวด้วยท่าทางไม่แน่ใจ ฉับพลันนั้นเขาก็หมุนตัวเตรียมออกไปจากห้องหอ เย่เยี่ยเสียงตกตะลึง คิดขึ้นมาได้แล้วก็หัวเราะเยาะตัวเอง หรือแท้จริงแล้วบุตรสาวตระกูลเย่ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่ต้องเป็นเย่หลิงเซียวเท่านั้น ราชาปีศาจไม่เคยพบนาง ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยพบเย่หลิงเซียวมาก่อน ดังนั้นเมื่อพบว่าเจ้าสาวไม่ใช่คนที่ต้องการ เขาถึงได้แสดงท่าทางไม่พอใจออกมา นางนับเป็นตัวอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็ล้วนไม่มีใครต้องการนางเลย ในความฝันของเย่เยี่ยเสียงนั้น กลายเป็นเหมือนกลุ่มควันที่ปกคลุมผู้คนเอาไว้ ความฝันนี้ดำเนินมาตั้งแต่นางยังเด็ก อายุเพียง5 ขวบ ก็ได้เข้าวังไปพบฮ่องเต้กับฮองเฮาเป็นครั้งแรก เด็กชายที่ยืนเคียงข้างคนที่นั่งบนบัลลังก์เป็นใคร นางก็ไม่แน่ใจเช่นกัน แม้ไม่เคยพบกันมาก่อน แต่เด็กคนนั้นก็สะดุดตา ใบหน้าน่ารักของเขา ท่าทางดูเหมือนพยายามจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ทำให้นางชื่นชมเด็กชายผู้นั้น ภายหลังจึงรู้ว่าการพบกันครั้งนั้น คือการกำหนดชีวิตของนางและเขา ให้ต้องกลายเป็นคู่หมั้น เด็กชายผู้นั้นมีชื่อว่าฉินชงหยวน เขาเป็นโอรสองค์โตของฮ่องเต้กับฮองเฮา ในอนาคตอันใกล้ เขาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท ฮ่องเต้อาจจะมีสนมมากมาย แต่คนที่สามารถมีโอรสหรือธิดาให้นั้นน้อยยิ่งกว่าน้อย ฉินชงหยวนกำเนิดจากฮองเฮา ทั้งยังเป็นโอรสองค์แรก ดังนั้นตำแหน่งองค์รัชทายาทจึงเป็นของเขา โดยแทบจะไร้คู่แข่ง ตัวนางเองในฐานะบุตรสาวคนโตของเสนาบดีขั้นหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าที่ฮองเฮาในอนาคต ทุกวันต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเข้าวังไปเรียนรู้ศิลปะทั้งสี่ การปกครอง กระทั่งมารยาทและความประพฤติทุกอย่างภายใต้การสั่งสอนอย่างเข้มงวดของฮองเฮาและนางกำนัลอาวุโส ชีวิตนี้กลายเป็นของฉินชงหยวน ความยากลำบากทั้งหมดเพื่อการเป็นหงส์คู่บัลลังก์ที่เหมาะสม เด็กหญิงในวัยเดียวกัน หรือกระทั่งคนที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อยต่างก็เกรงใจนาง เมื่อนางเดินผ่านยังต้องถอยหลังหลบให้หนึ่งก้าว เย่เยี่ยเซียงรู้สึกภาคภูมิใจ ใครต่อใครต่างก็ชื่นชมและยกย่องนาง นอกจากเพื่อองค์รัชทายาทแล้ว นางยังคาดหวังตามความคิดแบบเด็กว่ามันจะทำให้บิดามารดาและพี่ชายภาคภูมิใจ แต่เพราะยิ่งเติบโต สิ่งที่นางต้องเรียนรู้ก็มีมากขึ้น ฮองเฮามักเรียกตัวนางเข้าวัง เพื่อสอนเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยง และภาระหน้าที่มากมายที่จะตกเป็นของนางในอนาคต ก่อนจะรู้ตัวก็ไม่มีพื้นที่ในครอบครัวสำหรับตัวเองอีกแล้ว เย่หลิงเซียวที่อายุน้อยกว่านาง3 ปี เติบโตขึ้นกลายเป็นเด็กสาวร่าเริง รอยยิ้มสดใส ใบหน้ากลมเกลี้ยง เหมือนก้อนซาลาเปาน่าเอ็นดู เสียงหวานช่างออดอ้อน ทุกอย่างขโมยเอาหัวใจของทุกคนในจวนตระกูลเย่ไปจนหมดสิ้น ขณะที่เย่เยี่ยเซียงกลายเป็นคนอื่นไปทีละนิดทีละนิด เด็กสาวผู้งามพร้อมในวัย15 ยืนมองภาพครอบครัวที่ไม่มีทางแทรกตัวเข้าไปได้อีกแล้ว ในขณะที่นางพยายามอย่างหนักเพื่อให้กลายเป็นสตรีที่ดีเยี่ยม เย่หลิงเซียวปฏิเสธการเรียนที่มารดามอบให้ หนีเรียนไม่เว้นแต่ละวันเพื่อออกไปเที่ยวด้านนอก เต็มที่บิดามารดาก็แค่ดุนางเล็กน้อย เย่จิ้นหงปกป้องน้องสาวคนเล็กของเขาเสมอ มีพี่ใหญ่ให้ท้าย เย่หลิงเซียวจึงไม่เห็นการกระทำของนางเป็นเรื่องใหญ่ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังเข้ามาในห้อง ขณะที่นางกำลังทบทวนตำราเรียน หลังจากทบทวนตำราในวันนี้ นางยังต้องเย็บเสื้อคลุมกันหนาวให้องค์รัชทายาทที่กำลังจะกลับจากการฝึกวรยุทธ์ บางครั้งนางก็อยากโยนทุกอย่างทิ้ง แล้ววิ่งออกไปด้านนอก อยากออกไปดูว่าการแสดงข้างถนนที่น้องสาวเล่าอย่างออกรถว่าสนุกหนักหนานั้นเป็นอย่างไร บะหมี่น้ำในตรอกหลังศาลเจ้าอร่อยจริงหรือไม่ เทศกาลโคมไฟที่เต็มไปด้วยผู้คนเต็มสองข้างถนน จนมองแทบไม่เห็นเท้าของตัวเองนั้นสนุกสนานแค่ไหน สุดท้ายเย่เยี่ยเสียงก็ไม่อาจทำได้ นางมีภาระหน้าที่มากมายที่ต้องจัดการ ปีนั้นพอรีบเร่งจนแทบไม่ได้พัก การเย็บเสื้อคลุมกันหนาวขององค์รัชทายาทจึงทำสำเร็จอย่างรวดเร็ว นางใช้เวลาที่เหลือสำหรับตัดเย็บให้คนในครอบครัว แม้ไม่ต้องปักลวดลายให้หรูหราอย่างเสื้อคลุมของคู่หมั้น แต่นางก็ตั้งใจทำเสื้อคลุมทุกตัวอย่างเต็มที่ ใน2 วันสุดท้ายก่อนที่เทศกาลฤดูหนาวจะเริ่มต้นขึ้น นางอดหลับอดนอนจนขอบตาดำคล้ำ ในที่สุดก็เย็บเสื้อคลุมกันหนาว4 ตัวจนเสร็จ นางมองเสื้อคลุมด้วยความภาคภูมิใจ พับเสื้อคลุมเหล่านั้น แล้วห่อด้วยผ้าอย่างดี นำไปมอบให้พวกเขาด้วยตัวเอง พวกเขากำลังนั่งดื่มชาอยู่ในห้องโถง เย่เยี่ยเสียงถือห่อเสื้อคลุมเข้าไป ดูเหมือนคนในครอบครัวจะแปลกใจมากกับการปรากฏตัวของนาง หรือไม่พวกเขาก็ไม่รู้ว่านางอยู่ที่นี่ในหลายวันมานี้ ท่านพ่อ พี่ใหญ่ ปีนี้ฮองเฮาให้ลูกเย็บเสื้อคลุมสำหรับองค์รัชทายาท ลูกทำตัวนั้นเสร็จแล้ว และยังเหลือผ้าชั้นดีอีกมาก ผ้านี้อาจจะไม่หนามาก แต่ก็สามารถกันหนาวได้ดี ลูกเลยนำมาเย็บเสื้อคลุมให้พวกท่าน ลองดูว่าพวกท่านชอบหรือไม่ นางแจกจ่ายห่อเสื้อคลุมให้ด้วยความคาดหวัง ทว่าพวกเขาเพียงรับมาด้วยท่าทีเฉยเมย ดูจะเก้อเขินและคล้ายประหลาดใจมากกว่า แต่ไม่ทันได้เปิดห่อผ้า ก็ได้ยินเสียงร่าเริงมาจากด้านนอก เด็กสาววัย 13 ปี ที่เริ่มมีเคล้าโครงความเป็นสาวงาม ก็ก้าวพรวดเข้ามาด้านใน ถลาเข้าไปกอดมารดาเต็มรัก สาวใช้ที่ตามมาด้านหลังหอบข้าวของมากองใหญ่ ใบหน้านิ่งเฉยของฮูหยินเย่ปรากฏร่องรอยความเอ็นดู พลางลูบศีรษะบุตรสาวคนเล็ก ออกไปเที่ยวเตร่มาอีกแล้วล่ะสิ คราวนี้เจออะไรแปลกๆเข้าล่ะ สาวน้อยหัวเราะเสียงใส กวักมือเรียกสาวใช้ให้เข้ามาใกล้ ท่านแม่เก่งที่สุด ข้าไปที่ตลาดท่าเรือมา มีพ่อค้าต่างเมือง เอาเสื้อคลุมกันหนาวมาขาย ทั้งแบบและเนื้อผ้าแปลกมาก พวกเขาบอกว่ายัดขนเป็ดเอาไว้ข้างใน จะช่วยให้อุ่นมากขึ้น ลูกเห็นแล้วถูกใจเลยซื้อมาหลายตัว พวกท่านลองดูสิ ลองสวมดู มันอุ่นแล้วก็นุ่มมาก พวกเขาวางห่อผ้าของเย่เยี่ยเซียงไว้บนโต๊ะข้างตัว แล้วรับเอาเสื้อคลุมที่ดูทั้งหนาและเทอะทะมาลองสวม อาจจะด้วยความแปลกใหม่หรืออะไรก็ตาม แต่พวกเขาก็หัวเราะและให้ความสนใจกันมาก เย่เยี่ยเซียงมองพวกเขาอยู่ครู่หนึ่ง คล้ายว่ามีบางอย่างจะพูด แต่ก็ไม่อาจพูดออกมาได้ ห่อเสื้อคลุมของนางถูกวางเอาไว้บนโต๊ะ พวกเขาไม่ได้สนใจมัน ลืมว่ามันคืออะไร หลังจากที่ยืนมองจนแน่ใจว่าไม่มีใครสนใจมันอีกแล้ว นางก็เดินออกมาจากห้องอย่างเงียบๆ อากาศปีนั้นไม่หนาวมากนักทว่าพวกเขาก็เอาแต่สวมเสื้อคลุมขนเป็ดด้วยความพึงพอใจ นางเฝ้ารอตลอดทั้งฤดูกาล เสื้อคลุมที่เย็บด้วยมือของตัวเองก็ไม่เคยถูกนำมาสวมเลยสักครั้ง หัวใจของนางถูกความริษยาในตัวของน้องสาว และความเย็นชาที่ได้รับจากครอบครัวกัดกินทีละน้อย ตั้งแต่ฤดูหนาวในปีนั้น ดวงตาที่หลับพริ้มลืมขึ้น มองเตียงและเพดานที่แปลกไป ไม่ใช่ทั้งเตียงในตำหนักของฮองเฮา หรือเตียงไม้ในห้องนอนที่จวนตระกูลเย่ ศีรษะของนางปวดร้าว ต้องใช้เวลาสักครู่จึงนึกออก สุดท้ายสิ่งนั้นคือฝันร้ายที่ยาวนาน ฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนตอกย้ำตัวเองมาทั้งชีวิต ว่านางคือคนที่ไม่มีใครต้องการนึกไปแล้วท่าทางของสามีที่ได้พบกันครั้งแรกก็ไม่แตกต่างกัน ราชาปีศาจรีบร้อนจากไป ทั้งที่เป็นวันเข้าหอของตน น่าขันอะไรเช่นนี้ เจ้าบ่าวเข้ามาจากไปทันทีที่ได้เห็นหน้าตาของเจ้าสาว ชายหนุ่มชื่นชอบแต่หญิงสาวที่สดใสร่าเริงใช่หรือไม่ หรือเป็นเพราะสวรรค์ขีดเขียนชะตาของนาง ว่าจะต้องเกิดมาโดยไม่มีใครสักคนรักไปตลอดชีวิต แม้ว่าอยากจะหัวเราะให้แก่สิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าหญิงสาวกลับพบว่าตัวเองหัวเราะไม่ออก แม้แต่น้ำตาก็ไม่มีเหลือให้ไหลออกมาอีกแล้ว ประตูห้องเปิดออกเล็กน้อย คนที่นอนอยู่บนเตียงจึงหันไปมอง ผู้ที่ก้าวเข้ามาเป็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง แม้ผิวจะคล้ำเล็กน้อย แต่ก็นับว่าน่ารัก พอคนที่เข้ามาเห็นว่านางตื่นอยู่ ก็ยิ้มหวานด้วยท่าทางดีใจ นายหญิง ในที่สุดท่านก็ตื่นเสียที หญิงสาวคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ รินน้ำชาบนโต๊ะ แล้วประคองศีรษะป้อนให้นางขณะแนะนำตัว บ่าวชื่อเสี่ยวไฉ นายท่านสั่งให้บ่าวมาคอยรับใช้นายหญิง ตอนนี้นายหญิงเพิ่งฟื้น บ่าวจะไปเรียกท่านหมอก่อน แล้วยังต้องรายงานนายท่านด้วย สักครู่จะมีน้องสาวของบ่าวชื่อเสี่ยวฉีเข้ามาดูแลท่าน หากนายหญิงต้องการอะไร สามารถบอกเสี่ยวฉีได้เลยนะเจ้าคะ สาวใช้คนนั้นพูดจายืดยาว แต่ดูท่าทางคล่องแคล่วรู้ความ ไม่บอกก็รู้ว่าผ่านการอบรมมาอย่างดี หลังจากแจกแจงเสร็จก็ลุกออกไป ครู่หนึ่งจึงมีสาวใช้อีกคน ใบหน้าละไม้คล้ายกันมากราว8ส่วน เสี่ยวฉีแตกต่างจากพี่สาว นางไม่ใช่คนพูดมาก แต่ก็รู้ความไม่แพ้กัน ทันทีที่เข้ามา ก็ใช้ผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นาง ทั้งยังช่วยจัดการเสื้อผ้าให้เข้าที่ หญิงสาวมีหลายเรื่องอยากเอ่ยถาม แต่ลำคอแห้งผากจนแสบไปหมด จะลุกขึ้นก็ยังปวดศีรษะเล็กน้อย ไม่นานนักเสี่ยวไฉก็กลับเข้ามาด้านใน พร้อมกับชายชาราคนหนึ่ง เมื่อเข้ามา ชายชาราก็เอ่ยแนะนำตัว ข้าน้อยเป็นหัวหน้าคณะแพทย์แห่งวังเวินเจีย ข้าน้อยต้องตรวจเพื่อยืนยันว่านายหญิงหายจากอาการป่วยแน่นอนแล้ว มือเหี่ยวย่นสัมผัสจุดชีพจรของนาง ทั้งยังใช้หลังมือสัมผัสที่หน้าผากเบาๆ หลังจากคิดอยู่สักครู่ ก็หยิบกระดาษออกจากถุงผ้า ใช้ถ่านดำเขียนเพื่อความสะดวก นายหญิงยังมีไข้อยู่เล็กน้อย หลังจากนี้ต้องดื่มยาแก้ไข้ต่ออีก3 วัน และข้าน้อยได้เพิ่มยาบำรุงร่างกายให้อีก1ขนาน กินยากสักน้อย แต่สรรพคุณดีมาก ช่วยเรื่องสมดุลร่างกาย เลือดลมเดินสะดวกขึ้น หากมีเหงื่อออกมาไม่ต้องตกใจ เป็นการขับความร้อนออกจากร่างกาย อีกทั้งยังมีสมุนไพรบางส่วน ใช้ต้มสำหรับแช่ตัวตอนอาบน้ำ ช่วยเปิดรูขุมขนบนร่างกาย ส่วนเรื่องอาหารนั้น ให้เน้นกินอาหารรสอ่อนรสชาติไม่เค็ม ไม่มันไม่หวาน ไม่เผ็ดจนเกินไป หมอชาราวินิจฉัย เขาส่งกระดาษที่เขียนให้เสี่ยวไฉ เย่เยี่ยเสียงกล่าวขอบคุณเขาด้วยเสียงอันแหบแห้ง มองดูเสี่ยวไฉเดินออกไปส่งท่านหมอ เสี่ยวไฉต้องไปเบิกยาจากหอยาตามคำสั่งของท่านหมอ ดังนั้นภายในห้องจึงค่อนข้างเงียบ มีเพียงเสี่ยวฉีที่ยืนอยู่ข้างเตียง นายหญิงต้องการสิ่งใด ให้บอกบ่าวได้ทันทีนะเจ้าคะ เย่เยี่ยเสียงไอ2-3 ครั้ง ขณะที่คิดว่าควรจะทำอย่างไรเป็นลำดับถัดไป ลำคอที่แห้งจนแสบระคายของนางดีขึ้นมากแล้ว เพียงปลายตามองกาน้ำชาครู่เดียวเท่านั้น เสี่ยวฉีก็ขยับตัวไปทางนั้น รินน้ำชาใส่จอกส่งให้นางถึงที่ พินิจดูแล้วพี่น้องคู่นี้ต่างก็คล่องแคล่วรู้งาน ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ดูท่าที่คนลือกันว่าวังหวนเสียเป็นแดนคนเถื่อนที่โหดร้ายไร้อารยธรรม จะไม่จริงเลยเสียทีเดียว พวกนางอาจไม่ได้เรียบร้อย หรือรู้วิธีการวางตัวเช่นนางกำนัลในวัง แต่ก็คล่องแคล่วมากพอสำหรับการเป็นบ่าวรับใช้ในตระกูลใหญ่ เจ้านายของพวกเจ้า นายท่านอยู่ที่ใด เมื่อถามออกไปแล้วถึงคิดขึ้นได้ ตราบใดที่เขาไม่เอ่ยวาจาว่าจะหย่ากัน นางก็ยังถือว่าเป็นภรรยาของอีกฝ่าย ทั้งเสี่ยวฉีและเสี่ยวไฉยังเรียกนางว่านายหญิง ดังนั้นคำเรียกสามีจึงเปลี่ยนไปเป็นนายท่านตามแบบพวกนางไป เรียนนายหญิง เวลานี้นายท่านอยู่ที่ลานฝึกยุทธ พี่สาวของบ่าวให้คนไปส่งข่าว เรื่องที่นายหญิงฟื้นแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่นายท่านจะเดินทางมาถึง น้ำเสียงอธิบายเรียบเรื่อย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นอีกปัญหา หญิงสาวจำอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากสามีของตัวเองหันหลังเตรียมออกจากห้องหอไม่ได้เลย รู้สึกตัวอีกครั้ง นางก็นอนอยู่บนเตียงแล้ว ดังนั้นความทรงจำช่วงที่ขาดหายไปเกิดอะไรขึ้น ยังเป็นเรื่องที่ต้องค้นหา เสี่ยวฉีขมวดคิ้ว ท่าทางประหลาดใจ เมื่อคืน หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่ง สาวใช้ก็เอ่ยอธิบาย นายหญิงคงจำไม่ได้ ท่านป่วยตั้งแต่คืนวันแต่งงาน หลังจากนั้นก็ไม่ได้สติมาตลอด จนตอนนี้ย่างเข้าสู่วันที่3แล้วเจ้าค่ะ คนฟังนิ่งตะลึงไป คาดไม่ถึงว่าพริบตาเดียวผ่านไปแล้ว3วัน ข้าจำอะไรไม่ได้เลย หลังจากส่งตัวเจ้าบ่าวแล้ว ครู่เดียวนายท่านก็ออกมาบอกว่านายหญิงเป็นลม ไม่ได้สติเจ้าค่ะ อ้อ เมื่อทบทวนก็พอนึกได้เลือนร่างว่าตลอดการเดินทางที่แทบไม่ได้พักผ่อน สร้างความเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน พอมาถึงยังไม่ทันได้หย่อนก้นนั่ง ก็ต้องเข้าร่วมพิธีแต่งงานอย่างรวบรัด และยังไม่ได้กินอาหารเลยสักอย่าง นอกจากน้ำชาในระหว่างพิธีคำนับฟ้าดิน หากจะเจ็บป่วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนัก คิดดูแล้วชายผู้นั้นก็ไม่ได้ใจดำ แม้แสดงท่าทีรังเกียจออกมาถึงเพียงนั้น ยังมีน้ำใจที่จะตามคนมาช่วยเหลือ นายหญิงมีอะไรที่ต้องการถามบ่าวอีกหรือไม่เจ้าคะ หญิงสาวไม่มีคำถามอีก อีกอย่างเมื่อครู่เสี่ยวฉีบอกว่ากว่าที่นายท่านของอีกฝ่ายจะมา อาจกินเวลาสักพัก สักพักที่ว่านานแค่ไหนนางไม่ได้ใส่ใจ ดูจากปฏิกิริยาแรกยามที่พบกัน ก็น่าจะพอเดาได้ว่าเขาคิดอย่างไร ดวงตาที่ล้อมกรอบไปด้วยแพขนตาหนาหลับตาลง นางไม่ถามอะไรเพิ่มเติม เสี่ยวฉีก็ไม่ได้พูดอะไรอีก หลับอีกแล้วหรือ เสียงเอ่ยถามแผ่วเบา น้ำเสียงติดจะเย็นชา เสี่ยวฉีที่ยืนอยู่ในห้องเงยหน้าขึ้นมองไปทางประตู เห็นว่ามันเปิดแง้มออกเล็กน้อย เสี้ยวหน้าคมคายที่โผล่เข้ามาเป็นของเจ้านายตัวเอง สาวใช้ย่อกายเล็กน้อย เลือกที่จะพยักหน้าขึ้นลง แทนการตอบคำถาม คนป่วยเพิ่งหลับไปประมาณครึ่งก้านธูป จะหลับสนิทหรือไม่ยังไม่แน่ใจ เสียงเพียงเล็กน้อยอาจจะปลุกอีกฝ่ายขึ้นมาได้ คนที่อยู่ด้านนอกพยักหน้า ดึงประตูปิดแผ่วเบา ทว่าพอหันหลังกลับ พบใบหน้ากรุ้มกริ่มของชายหนุ่มอีกคนรออยู่ ใบหน้าติดเย็นชาพลันบึ้งตึงขึ้นมาหลายส่วน ยืดหลังตรง เดินผ่านหน้าอีกฝ่ายไปอย่างไม่สนใจใยดี แต่คนขี้แกล้งยังวิ่งล้อมหน้าล้อมหลัง หากเป็นคนอื่นคงถูกฝ่ามือพลิกฟ้าของเขาซัดใส่สักทีแล้ว เท่านั้นก็บอกลาโลกไปเฝ้าเทพเซียนได้ทันที แต่เพราะคนกวนใจเป็นศิษย์น้องร่วมอาจารย์ จึงพยายามอดทน ศิษย์พี่ ทำไมไม่เข้าไปหาพี่สะใภ้เล่า ไม่ใช่ว่าท่านเป็นห่วงนางมากหรือ เห็นอีกฝ่ายไม่ตอบ เขากลับยอมรับไม่ได้ วิ่งไปวิ่งมาวนเวียนอยู่รอบกาย ข้ารู้นะ ว่าวันนี้ศิษย์พี่ใจลอย เพราะเป็นห่วงพี่สะใภ้ใช่หรือไม่ ชายหนุ่มกระโดดไปกระโดดมาท่าทางราวกับลิง เส้นคิ้วคนถูกก่อกวนกระตุกครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดก็สิ้นความอดทน ยื่นมือออกไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ไม่ทันได้กระพริบตา คอเสื้อด้านหลังอีกฝ่ายก็ถูกคว้าเอาไว้แน่น คนที่กำลังจะหนีถูกเขายกจนตัวลอยเหนือพื้น อาศัยเพียงมือข้างเดียว ยกชายวัยฉกรรจ์คนหนึ่งด้วยท่าทางไม่เดือดร้อน ย่อมแสดงถึงความแข็งแกร่งด้านพละกำลังของผู้ยกได้เป็นอย่างดี หากเจ้ายังไม่หุบปาก ลองดูว่าศิษย์พี่อย่างข้าจะทำให้เจ้าพูดออกมาไม่ได้อีกได้อย่างไร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ